วิธีต้มน้ำลำไย ห้า ลิตรทำยังไง มาดูกันเลย ลำไยอบแห้ง สองร้อย กรัม น้ำตาลอ้อย ห้าร้อย กรัม เกลือป่น หนึ่งช้อนชา ใบเตย สี่ถึงห้า ใบ น้ำเปล่า ห้าพัน มิลลิลิตร มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ต้มน้ำให้เดือดด้วยไฟแรง ใส่ใบเตยและลำไยอบแห้งของเราลงไป แล้วจับเวลาต้มที่ ยี่สิบ นาที ระหว่างการต้มเราจะเบาแก๊สลงด้วยไฟกลางค่อนอ่อน แล้วปิดฝาหม้อแง้มไว้นิดนึงในการต้ม เมื่อเราต้มประมาณ สิบ นาทีแล้วก็ให้เติมเกลือและน้ำตาลทรายของเราลงไปได้เลย คนให้น้ำตาลทรายละลาย แล้วปิดฝาหม้อต้มต่อจนครบ ยี่สิบ นาที ระหว่างที่เราต้มน้ำลำไยใกล้ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วให้เราเตรียมน้ำเย็น เตรียมไว้น็อกน้ำลำไยที่เราต้มเสร็จ เมื่อเราต้มจนครบ ยี่สิบ นาทีแล้วให้เรานำน้ำลำไยมาน็อกน้ำเย็น แล้วคนจนกว่าน้ำลำไยจะเย็นตัว เท่านี้เราก็ได้น้ำลำไยเคี้ยวกรุบกรุบกรุบไว้กินไว้ขายกันแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป บันทึกไว้ดูทีหลังเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ